สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะที่กำลังเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้อยู่ก็ดีครับในช่องเหน่ง วังยาวคนเดิมเนาะครับเนาะ วันนี้ครับกสิพาท่านผู้ชมครับมาหูจักเลขเด่นเนาะครับเนาะเลขเด่นดับเลขเด่นครับเลขเด่นลับวงในครับบ่เป็นดับครับเลขเด่นลับวงในเนาะครับเนาะสำหรับเลขเด่นลับวงในนี่แอดนี่ก็เก็บข้อมูลมาโดนแล้วครับเก็บข้อมูลมาหลายมานานแล้วครับมานี่กะสิมาให้ท่านผู้ชมครับได้รับชมรับฟังเนาะครับเนาะ บางคนเขาอาจจะหูนะครับบางคนอาจจะไม่ได้สังเกตครับ สำหรับเลขลับนะครับเนาะเลขลับวงเลขลับเด่นวงในนะครับเนาะ ต้องมีต้องมานะครับเนาะเป็นปีสองปีต้องมีติดครับ ต้องมีติดนะครับเนาะเลขต้องมีติดล่างนะครับเนาะถ้าซื้อบ่มีติดครับถือว่าอันตรายนะครับเด้อพี่น้องครับสำหรับเลขล่างนะครับเนาะก่อนเข้าสู่เบิ่งแนวทางครับ ในข้อเบิ่งคำเตือนจากทางช่องกันเลยครับนี่ คำเตือนทางช่องแค่สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนการซื้อขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ วันนี้เราเบิ่งแนวทางครับพี่น้องครับ นี่ครับแนวทาง แนวทางตั้งกล้องแป๊บหนึ่งครับตั้งกล้องแป๊บหนึ่ง แนวทางเลขเด่นลับวงในนะครับเนาะสำหรับ อันนี้ครับเลขเด่นลับวงในนะครับแนวทางเลขเด่นลับวงใน ที่แอดคำนวณมาไว้ได้นะครับเนาะ สังเกตครับเราต้องสังเกตครับเลขเด่นลับวงในครับบ่ได้ บ่ได้เผยนะครับบ่ได้บอกแค่ครับวันนี้ได้เอามาบอกท่านผู้ชมครับ สังเกตครับสังเกตเลขทุกตัวนะครับเนาะเลขห้าตัวนะครับเนาะต้องมีติดล่างนะครับเด้อต้องมีติดล่าง แต่ว่างวดนี้สิมีติดหน่อยก็เก่าเนาะครับงวดนี้มีติดหน่อยเพราะว่ามันมีเลขดับครับเราสังเกตว่าถ้ามีเลขดับครับถ้ามีเลขดับพี่น้องเฮาก็ตัดออกแล้วครับเนาะ เดี๋ยวท่านท่านผู้ชมเบิ่งครับนี่ครับเลขดับเลขดับตายโตคือหนึ่งศูนย์สามห้าเก้าครับหนึ่งศูนย์สามห้าเก้า ถ้าสิซื้อเลข บ่มีในนี้ ถือว่าอันตรายครับอันตรายเปอร์เซ็นต์เข้าแทบบ่มีเลยครับ เปอร์เซ็นต์เข้าแทบไม่มีครับอันนี้เช่นพวกเลข สองสองสี่สอง สี่สองสี่ครับเจ็ดสองสี่แปดสองสี่ครับ หกสองสี่ครับ พวกหกเจ็ด หกเจ็ด ศูนย์สี่ศูนย์สี่ได้อยู่ครับหนึ่งสี่สี่ครับพวกนี้ หนึ่งสี่ก็ได้ครับพวกเกี่ยวกับเลขหลักสองครับหลักสองยากถ้าศูนย์สองมาได้ครับ เลขพวกนี้ติด เลขติดนี่เดินเดินมาตลอดครับเดินมาตั้งแต่ปีครับปีหกสามครับ แต่เก็บข้อมูลไว้ตั้งแต่ปีหกสามเลยครับ กับใบนี่แหละครับ ใบในตำนานครับใบในตำนานครับใบในตำนานแต่ปีหกสาม สังเกตครับเบิ่งสังเกตยังไงครับสังเกตยังไงครับงวดสิบหกธันวาครับเจ็ดศูนย์ครับออกมีศูนย์นะครับเนาะนี่ สามสิบธันวาครับสามสิบธันวา มีหนึ่งกับเก้าครับพี่น้อง หนึ่งกับเก้าครับสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดมกราครับสิบเจ็ดมกราครับสิบเจ็ดมกรา สิบเจ็ดมกรามีหนึ่งกับห้าครับมีหนึ่งกับห้าครับ แล้วก็หนึ่งกุมภาครับมีเก่ามีเก่าครับถามว่า มีผิดป่ะครับพี่น้องมีครับบ่ได้ตัวพี่น้องครับแต่ว่าเราเอาข้อมูลนี่ไว้หมายความว่าอย่าเพิ่งปักหลักปักใจเสียในเลขเด่นเลขลับเด่นวงในครับ เพราะว่าแอดเฮ็ดตามสถิติแต่ว่า มันสิชั่วว่าชั่วมันอยู่ที่ว่าเฮาไปคำนวณแล้วมันมีครับมันมีในนี่ เด่นเลขเด่นเรามีมันก็ต้องมีครับสิครับ นี่ครับเดินมากครับ เดินมามีผิดด้วยครับผิดช่วงช่วงที่ว่าจะทายครับจะเปลี่ยนครับเปลี่ยนเขาเรียกว่าเปลี่ยน เปลี่ยนปีครับเปลี่ยนปีแล้วเปลี่ยนเขาเปลี่ยนสูตรจังซี่ครับช่วงทายเปลี่ยนปีพอดีครับสิเข้าปีหก หกสี่หรือเปล่าครับหกห้าครับ นี่ครับ ตั้งแต่หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าเนี่ยมานำกันนี่ครับเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามยี่สิบสี่นี่ครับงวดที่ยี่สิบสี่นี่ครับเห็นปะค่อยเปลี่ยนครับ ปลายปีครับช่วงปลายปี เลขนี้ออกยากที่สุดครับ แปดสองพวกนี้ก็ว่าออกยากแล้วครับ เลขแปดสองออกยากหกสี่ออกยากนี้ครับเท่านี้เลขพวกนี้ออกจะออกยากมาเลยครับจะไม่มีเห็นครับพวกสี่สองหกเจ็ดเป็นสี่ครับ หกเจ็ดแปดเจ็ดจังสี่ครับไม่มีนะครับไม่มีใครเด่นไว้ในงวดนี้ครับระวังนะครับเนาะ ถ้ามาได้ก็ไปเก้าเจ็ดจังสี่ครับเห็นไหมครับ สังเกตดูดีนะครับเนาะ แล้วก็กำลังเดินมาครับเดี๋ยวอะไรทำชมเบิงครับกำลังเดินมาครับกำลังเดินมา กำลังเดินมาอะไรครับ นี่ก็ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบแล้ว สิบแล้วสิบเอ็ดสิบสอง สถิติเก้ายี่สิบสี่งวดอันนี้เพิ่งสิบสอง เหลือก็เหลืออีกครึ่งคนละครึ่งทางนะครับเนาะอีกครึ่งทางครับ งวดที่แล้วครับนี่ครับงวดที่แล้วครับงวดที่แล้ว ศูนย์สองครับเห็นไหมศูนย์สองมันติดครับงวดนี้ก็ เก้าสองครับเก้าสองติด วันนี้งวดนี้ของเฮาครับเดี๋ยวแอดสรุปให้เบิ่งครับสรุปให้เบิ่งนะครับเด้อ เพราะว่าเลขดับของแอดมันมีเนาะครับเนาะเลขดับแอดก็มั่นใจแล้วครับมั่นใจเลขดับว่าน่าจะเอาอยู่นะครับเนาะ ของแอด ให้เบิ่งเลขดับ ดับตัวนี้น่าจะอยู่นะครับเนาะเพราะว่ามันเพิ่งผิดมากไหมครับ นี่ครับ นี่มันเพิ่งผิดนี่ครับ เพิ่งผิดปั๊บมันก็เดินมา หนึ่งงวด สองงวดสามงวดสี่งวด ห้างวดครับหางวดเดินมาหางวด นี่เพิ่งผิดมาเดินมาห้างวดครับ หนึ่งครับ ก็คือดับหนึ่งนะครับ ดับหนึ่ง หลักร้อยหลักร้อยบวกสามได้เท่ากับสิบเอ็ดครับ ร้อยหลักสามได้สิบเอ็ดนะครับเนาะ เพราะว่าสูตรดับของแอดมีอยู่ มีอยู่หาสูตรนะครับหาสูตรไว้พิจารณาเบิ่งถ้าว่า เราไม่ได้ปักหลักใจว่าเลขดับครับพอกองสลากไม่มีเลขดับแต่แต่ว่าถ้าสูตรไหนที่มันผิดปั๊บน่าจะไปสังเกตสูตรนั้นครับเพราะว่าสูตรไหนที่มันหลุดแล้วปั๊บมันจะกลับมาเดินต่อนะครับสำหรับเลขดับครับ วันนี้ดับหนึ่งครับดับหนึ่งดับหนึ่งขาทิม ขาทิมเด้อพี่น้องครับ ไปเคาะให้พี่น้องเบิ่งเลยครับเลขเด่นน่าจะมาตรงมีติดตรงนี้มาครับ นี่ตีกรอบให้พี่น้องเลยครับ ศูนย์ สาม ห้าเก้าศูนย์สามห้าเก้าพี่น้องครับศูนย์สามห้าเก้าต้องมีต้องมานะครับเนาะ ของเลขของแอดอยู่ในวงจรเลขของแอดมาเลยแอด เลขเด่นแปดเก้าศูนย์นะครับมีค่าครับเลขประกบมักสามกับห้า ชอบสามกับห้าครับ ที่วิเคราะห์ไว้ตั้งแต่คลิปนั้นนะครับเนาะที่คลิปวิเคราะห์ไว้ครับในคลิปแรกคลิปเมื่อกี้ครับ ถามว่ามีไหมมี มีในวงจรครับมีในวงจรเบิดอันนี้ทั้งสี่คือตัดถิ่มครับไม่มีครับอันนี้คือตัดออกเลยครับทั้งสี่ไม่มีวงจรครับ เดี๋ยวอาจจะมาตัดที่หลังครับ เนี่ยครับสำหรับแนวทางครับเลขเด่นตรงมีตรงมาครับรอเบิ่งครับ รอดู งวดที่เท่าไหร่ครับยี่สิบสี่ งวดที่สามสิบห้า งวดที่สามห้าสามหกครับรอดูว่าสี่ตัวนี้จะมีจะมาหรือเปล่าครับไขสื่อบอมีในสี่ตัวนี้ครับระวังนะครับเด้อระวังไม่มีเด่นไม่มีติดไม่มีมาระวังครับ ระวังถือว่าเปอร์เซ็นต์ถูกถูกยากครับถูกยากนะครับเนาะถูกยากครับในสี่ตัวนี้นะครับเนาะแอดเด่นให้สี่ตัวนี้ครับ เด่นสี่ตัวครับ ดีว่าดีอาจจะมานำกันเหมือนนะครับเนาะอาจจะวิ่นครบคู่เลยครับก็ได้ครับในงวดนี้ครับ ครับในคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสุภูคนครับที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบนะครับเนาะผู้ใดเข้ามารับครั้งใดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามไว้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทางช่องนะครับเนาะและสิบ่พลาดแนวทางดีๆครับที่ทางช่อง หามานำเสนอให้ท่านผู้ชมครับสุภูคนครับอาจารย์ทุกคนครับมีโชคมีลาภวันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้านำกันสุภูคนครับ ในคลิปนี้ก็ฝากไว้สำหรับนะครับเนาะคลิปหน้าพอกันไหมครับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ